สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ เอรถมือสอง เชิญชวนเชิญชมรถสวยๆสภาพงามๆคันนี้กับ Ford Fiesta นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ตัวท็อปปี สองพันสิบ มือเดียวป้ายแดงครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นสี่ประตู หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนชิวๆเน้นใช้งาน สองพันแปดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ ใครสนใจไปเช็คไปชมได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับ ใช้งานน้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ จะสดจะผ่อนจัดได้เลยครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย รถสวยเดิมมากๆนะครับ คันนี้ให้เกรด A เลยครับ สาม เอ เอาไปเลยครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สองพันสิบ มือเดียวป้ายแดงสภาพกริบกริบนางฟ้าเลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการโอน การันตีการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนกับรถสวยๆสภาพดีๆ งามมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้ซื้อไม่ต้องซ่อมอะไรเลยครับ การันตีว่าไม่ต้องซ่อม รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ภายในสวยตัวนี้เป็นระบบคำสั่งเสียงนะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ เช็คชมดูได้ครับ ภายในเป็นเบาะหนังด้วยครับ ราคานี้สภาพนี้ราคาสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ สวยมากๆนะครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยครับ รับประกันได้รถสภาพงามๆแน่นอน สำหรับสมาชิกที่ติดตามช่องนี้นะครับ แอดมินก็คัดรถสวยเน้นเลยครับว่าราคาเนี่ยผม เบากว่าในตลาดเยอะแน่นอนครับ และสภาพก็แจ่มมากๆนะครับ คัดและเช็คมาให้อีกขาด ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่เก่ง แอดมินคัดให้เช็คให้การันตีให้ครับ ก็ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ จองได้จองครับ จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้สองเท่านะครับ การันตีให้ขนาดนั้น ใครสนใจมาชมมาเช็คดูได้ครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆนะครับ ปี สองพันสิบ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กระแทกใจคนหารถใช้งานราคาแสนต้นมากๆนะครับ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับใน Ford Fiesta นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครไม่มั่นใจก็ต้องไปหาข้อมูลนะครับ อาจจะฟังคนนู้นมาคนนี้มา ลองไปฟังคนที่ใช้งานอยู่จริง ก็ในแฟนคลับแฟนเพจนะครับ เขาจะให้ข้อมูลได้อย่างแน่นอน ก็ตัวนี้ถือว่าสวยมากๆกับราคาเปิดมายอดเยี่ยมแน่นอน ที่อื่นน่าจะเปิดแรงกว่านี้เยอะครับ ผมเปิดเน้นๆเลยครับ ตั้งตัวเตรียมใจเตรียมเงินมาจากบ้านขับกลับไปได้เลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสภาพงามๆแบบนี้ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ จะยังคงหารถสวยๆนำมาเสนอให้สมาชิกได้เลือกได้ชมได้เรียนรู้นะครับ ราคารถในท้องตลาดมีหลากหลายมากมาย แต่ที่แน่นอนคือผมคัดรถสวยเป็นอันดับแรก ต้องไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด และก็การันตีการโอนนะครับ โอนไม่ได้ก็ซื้อคืนแถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยครับ และที่สำคัญนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอน ส่วนนี้ต้องคัดดีๆครับ แม้กระทั่งพวกผมที่เป็นพ่อค้าหรือคนคัดรถเองเนี่ยคัดไม่เก่ง เช็คไม่ขาดก็จบก็เจ็บเหมือนกันครับ ฉะนั้นบอกเลยว่าส่วนสำคัญคือการคัดรถนะครับ ส่วนความชอบที่เหลือสมาชิกตัดสินใจนะครับ ว่าชอบและพร้อมกับงบประมาณเท่านี้หรือไม่ ข้อมูลเดี๋ยวนี้หาได้เยอะแยะมากมายครับ เข้าไปในอินเทอร์เน็ต ใน Facebook ใน YouTube มีคนรีวิวเยอะแยะ สำหรับผมเรียกว่าการรีวิวเน้นให้สมาชิกเห็นรถสวยๆ ถ้าชอบก็จบ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านรอดูคันอื่นนะครับ กับราคานี้สภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยรถคัดรถเช็คเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจได้เลย